แดดนี่แบบเปรี้ยงปร้างเลยเรามาถึงตอนบ่ายนะ ก็บุญที่ผมทำวันนี้ก็ขออนุโมทนาให้กับทุกคนนะ ที่เข้ามาดูรายการของเรานะครับ รายการนี้เป็น อี พี แรกนะครับผมเดิมทุกคน นะ <laughs> รอแป๊บหนึ่ง ชิปมาดูว่าท่านจะให้เลขอะไร ผมจะดูเลขท้ายของธนบัตรนะครับ ว่าได้เลขอะไร ขออนุญาตกันครับ เลขท้ายนะ เอาเลขท้ายเลขเดียวนะ อ่าแต่ผมไม่เห็นสามตัวไว้ก่อน เอาเลขท้ายเลขเดียวก่อน อ่า โอเค ครับผม ท่านมันเป็นความรู้สึกนะ เขาบอกว่าเลขอยู่ในมือ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นเลขอะไร ปึ๊บเป็นเลขแปดอ่ะ ผมเห็นเป็นเลขแปดอ่ะ ลองกล้องลองแพนมา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ To Do มูเตลู นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานคุณโฟก To Do List นะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็เหตุที่มาวัดไอ้ไข่เนี่ย ก็บอกไว้ก่อนว่าคือแบบมีโอกาสก็เลยอยากมานะครับ แล้วก็มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากงวดที่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะครับ
อืม
เดี๋ยวตามกันมาเลยครับ
เท้าความนิดนึงครับ ก็วันนี้เป็นวันที่เรามานี่มันวันอะไรวะ วัน
วันเสาร์
วันเสาร์คนค่อนข้างเยอะนะครับ คนเยอะมากแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ใส่แมสตลอดนะผมใส่แมสตลอด
นี่ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ผมมา จากนี่เดินทางมาค่อนข้างจะไกลแล้วก็เหนื่อยด้วยนะ ร่างกายหรือหน้าตาจิตใจก็อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนนะทุกคน แดดนี่แบบเปรี้ยงปร้างเลยเรามาถึงตอนบ่ายนะ ก็บุญที่ผมทำวันนี้ก็ขออนุโมทนาให้กับทุกคนนะ ที่เข้ามาดูรายการของเรานะครับ รายการนี้เป็น อี พี แรกนะครับผม เป็น อี พี แรกที่เราแบบ ตั้งใจที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่ามาแยกมาทำรายการเองนะครับ แล้วถ้าเราได้เลขเด็ดเลขดังอะไรอย่างนี้อย่าลืมนะ ไปทำบุญกันด้วยนะครับ อย่าลืมไปทำบุญให้ตะไคร่กันด้วยนะครับ มากเลยทุกคน คนเต็มเลย แต่นี่ถือว่ายังยังไม่เยอะมากนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือแบบคนนี่แน่นหาที่จอดรถไม่ได้เลย รู้สึกดีใจที่ได้มาครับ เพราะเดินทางค่อนข้างจะไกลมากนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราปิดทองนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะขอองค์ไหน <laughs> มีหลายองค์เหลือเกิน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาครั้งแรกค่อนข้างจะตื่นเต้นนะ เดี๋ยวเราปิดทองไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าผมถูกใจองค์ไหน เดี๋ยวผมจะทำการใบ้เลขให้นะ รอสักครู่ เดี๋ยวเราจะจุดเลขประทัดนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอาเป็นหาเลขเอาแค่สองตัวพอนะเลขอันนี้เลขคิดเอง นะเดี๋ยวมาดูกันเลขอะไร เดี๋ยวผมจะปล้นทำการปล้นกระเป๋าตังค์ไข่มาดูเลขไว้หนึ่งแล้วก็เอาเก็บที่เดิมทุกคน นะ <laughs> รอแป๊บหนึ่ง
ต้นไงวะ
ชิปมาดูว่าท่านจะให้เลขอะไร ผมจะดูเลขท้ายของธนบัตรนะครับว่าได้เลขอะไรขออนุญาตกันครับ เลขท้ายนะเอาเลขท้ายเลขเดียวนะ อ่าแต่ผมไม่เห็นสามตัวไว้ก่อนเอาเลขท้ายเลขเดียวก่อนอ่า โอเค ครับผม ยังไง ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างอ่าเห็นชัดนะ เห็นชัด อันนี้เป็นเลขแบบจิตสัมผัสต้องบอกนะว่าเป็นเลขจิตสัมผัสผมให้เลขแปดนะอันนี้เป็นเลขจิตสัมผัสนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะมีไอ้ไข่หลายองค์มากซึ่งผมก็ใช้ความรู้สึกเหมือนเดิมนะเวลาหาเลขผมก็จะใช้ความรู้สึกเหมือนเดิมในการหาก็ถือว่าเป็นแบบค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะเผื่อใครจะมีโชค ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่คนเขามาแก้บนกันนะ ก็จะมีของมีเอาไก่มามากมายแต่ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าจุดประทัดตรงไหนเดี๋ยวผมจะลองดูนะบริเวณนี้ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่จะเป็นไก่กับของเล่นนะครับหลักๆจะเป็นไก่เยอะไปหมดเลย นะไป คนละเลขไหมป๋า นี่อันนี้ เลขเด็ด ป่ะเดี๋ยวทำกัน ขอเลขเลย ใช้กระถางใหญ่กว่าคนอื่นเลยเงี้ย วันนี้เราได้เลขปุ๊บซื้อลอตเตอรี่เลยนะ เราไม่รอช้าเดี๋ยวเราลืม นะ อ่า
มีสองเลขเลยว่ะ
เดี๋ยวเลขมันเยอะ เดี๋ยวซื้อกันเยอะนะครับพอหอมปากหอมคอ รู้สึกร้อนนะครับตอนนี้รู้สึกร้อนมากยังไม่รู้สึกถึงอะไรเลย นะแต่ว่าตอนที่ตอนที่ผมไปแบบให้ดูเลขอะที่ผมหยิบธนบัตรมาอันนั้นผมรู้สึกนะรู้สึกว่าแบบเออว่าท่านจะให้จริงๆแล้วก็อีกเลขหนึ่งที่ผมสัมผัสอะ มันแวบขึ้นมาแบบแบบจะพูดยังไงดีแบบมันแบบอยู่ดีก็เห็นเป็นตัวเลขเนี้ยเหมือนกับตอนที่ไปถ่ายที่อ่าของนาคาเลยอะเหมือนที่แบบเจ้าแม่ตะเคียนให้อะมันมันรู้สึกแบบแวบแล้วก็พูดเลย แต่ว่าตามไม่เกินสองงวดพอ นะเอาเป็นนิดๆหน่อยๆพอ ทุกคนตอนนี้คือแบบผมมาเจอเจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่นี่เนี่ยชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนราวดีนะเดี๋ยวผมจะขออีกสองเลขจัดหนักไปเลยเลขๆใครได้เลขไหนอะไรปุ๊บจัดหนักไปเลยนะก็คือมีหกเลขเลยผมจะขออีกสองเลขให้สำหรับแฟนๆที่ชอบเรื่องเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนนะครับตามเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมจะสัมผัสได้เลขอะไร เดี๋ยวทำพิธีก่อนทำพิธีส่วนตัวก่อนนะพิธีส่วนตัว ตอนนี้เราก็ไหว้ทั้งข้างบนต้นเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็ตรงท้ายเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการ หาเลขกันเลยเราจะได้เลขอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะแต่ว่าผมจะหลับตาแล้วก็หยุดนะครับผมจะลองเปลี่ยนบ้างนะ ถ้ามันเป็นความรู้สึกนะเขาบอกว่าเลขอยู่ในมือเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นเลขอะไร ปึ๊บเลขแปดอ่ะ ผมเห็นเป็นเลขแปดอ่ะลองกล้องลองแพนมา ผมเห็นเป็นเลขแปดนะแต่บางคนเขาก็แบบมันแบบมันห่างกันเยอะนะแต่ความรู้สึกผมมันคือเลขแปดนะครับไปเดี๋ยวเราขออีกเลขหนึ่ง ไปเลขอะไรเดี๋ยวเราไปดูเลยอย่าลืมนะผมยังหลับตาอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ค่อยๆลูบ ผมรู้สึกอยากหยุดตรงไหนผมก็จะหยุดนะครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อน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  ร้อน คือมันมันไม่มีเลขอะแต่ว่ามันมีขีดอยู่ขีดหนึ่งก็คือสำหรับผมผมให้เลขหนึ่งแล้วกันนะเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดนะครับทุกคนนะเลขเริ่มเยอะเลขเริ่มเยอะนะเลขหนึ่งหรือได้เลขเจ็ดนะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะลองดูเลขเยอะหน่อยนะครับงวดนี้อย่าลืมนะถูกแล้วทำบุญกันด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เวลา จากกันแล้วนะครับ ผมเนี่ยตั้งใจมากว่าจะซื้อประทัดแต่ว่า คิดว่าที่นี่มี แล้วมันเดินไกลแล้วแดดมันร้อนนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยแต่ถือว่าเราก็ได้เลขมาสี่ตัวแล้วนะ นะครับใครได้เลขอะไรหรือว่าเห็นเป็นเลขอะไรอย่าลืมนะ พิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับรายการนี้เป็นรายการ อี พี แรกนะครับที่สนับสนุนโดยคุณโฟกทูดูลิสนะครับ ก็คือรายการมูเตลูทูดูมูเตลูอ่าทุยแม่งเรียกผิดจนได้เห็นไหมก็สำหรับวันนี้นะ ใครที่มีโชคลาภหรือใครที่มีบุญสัมพันธ์กับสถานที่แห่งนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยถูกรางวัลนะไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูตอนไหนหรือเวลาไหนถ้าคุณมองเลขแล้วคุณถูกใจคุณซื้อได้เลยครับทุกคนมีโอกาสที่จะถูกรางวัลอยู่แล้วนะแต่อย่าซื้อเยอะเพราะว่ามันเปลืองน้อยคนมากที่จะแบบซื้อเยอะแล้วถูกเยอะผมไม่ค่อยเห็นเพราะว่าที่ผมแบบเจอเจอมาคุยคุยมาเขาก็ถูกกัน สามสี่ ใบก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับผมนะ ก็หอมปากหอมคอครับ ขอให้ทุกคนมีโชคครับผม วันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับกับผมอาจารย์ปฏิญญาพลิกตัวเลขเสกตัวตนครับสวัสดีครับ